คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เชื่อ ขอให้โชคเข้าข้างเขา ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
First blood.
ขอให้โชคเข้าข้างเขา สาม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
รวมตัว
ขอให้โชคเข้าข้างเขา เก้าชิดยกจ้วงแทง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มังกรฟาดฟัน
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
Slayer has been defeated.
อ้า ขอให้โชคเข้าข้างเขา บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เก้าชิดยกจ้วงแทง ขอให้โชคเข้าข้างข้า สาม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก สอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอให้โชค
ช่วยดู เอาเลน
อ้า
ระวังพุ่มไม้
เก้าชิดยกจ้วงแทง
พันนิช ยังไม่พร้อม
อืม ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ระวัง Abyssal Dragon แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dragon has been defeated.
รวมตัว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ถอย
ยับไปซะ
เก้าชิดยกจ้วงแทง
ป้อมเลนกลางของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
ว้าว อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Ultimate.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฮ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
Slayer has been defeated.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง สอง ว้าว หนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างเขา ว้าว บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Onslaught.
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
Nice assist.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างข้า อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
รวมตัว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Brightly.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
รวมตัว ระวังพุ่มไม้
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
โจมตี ยู เอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ยมาดวลกับข้า
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
กำลังไป วมตัว
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิฮ่า เก้าชิดยกจ้วงแทง
An enemy has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้าง
Double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว รวมตัว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็
Dark Slayer has been defeated.
แล้วกัน บุกทะลวง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เก้าชิดยกจ้วงแทง
skill ultimate พร้อมแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า สอง อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Shut down.
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง สอง
Flicker
ห้า
ยังไม่พร้อม
อ้า
An enemy has been defeated.
สอง
An ally has been defeated.
มาดวลกับข้า มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ถอย
You have been defeated.
ถอย
ทูเช่
เคลียร์ creep เลน Dark ที ป้อมเลนมังกร ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
รวมตัว
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
An ally has been defeated. Onslaught!
สอง
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
รวมกันเราอยู่
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ ฮ่า ว้าว ขอให้โชคเข้าข้าง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อืม
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แทง
Masticate. Double kill. An enemy has been defeated.
กำลังไปช่วย รวมตัว
ฮ่าความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เขาทำร่างเพื่อนนะเขาไปทำร่าง ทำร่างไว้ทำร่างไว้ทำร่างไว้นะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ฮัลโหล
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ได้หรอกเพื่อนผมไม่ ได้ผมไม่ได้
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
การใช้เวลากับชาว
An enemy has been defeated.
บ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
An enemy has been defeated.
ใช่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จะได้นะ มันไม่แบบ
Punish ยังไม่พร้อม
ว้าว ฮ่า
Infinite Slayer has been
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
กำลังไปช่วย
defeated.
An ally has been defeated.
ถอย
Onslaught.
Nice assisting.
สอง
An enemy has been defeated.
ลุยแล้วนะ เก้าชิดยกจ้วงแทง ว้า ว
Your team has destroyed a tower.
เก้าชิดยกจ้วงแทงห้า
Wait for me!
สาม
Bloodbath!
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
An ally has been defeated.
เอาไว้ค่อยคิดก็
ถอย โจมตีป้อมศัตรูเลยกำลังไป
Your team has destroyed a tower.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
An enemy has been defeated.
แรง เออเชื่อ
มาดวลกับข้า
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Shut down. Ultimate.
เก้าชิดยกจ้วงแทง
You have been defeated.
Nice assist.
Victory!